สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้าๆจากฝั่งอังกฤษจ้ะ อากาศเริ่มเย็น แต่จอยอะร้อนทุกคน ทุกวันนี้แยกห้องนอนกับสามี ที่แรกก็นอนด้วยกันดีๆนั่นแหละเนาะ นอนด้วยกันดีๆ เอาไปเอามาสัก 4-5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2นี่จอยหนีไปนอนอีกห้องหนึ่ง มันไอ้นี่ทุกคนจอยวัยทองอะจอยรู้สึกว่าร้อนนะร้อนตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่หน้าอกขึ้นไปบนหัวเหงื่อแตกใหญ่เลยร้อนหายใจไม่ออก เราจะไปเปิดไอ้หน้าต่างอะมันก็หน้าหนาวไงทุกคนอากาศมันก็หนาวพี่แอนดี้ก็หนาวเนาะไอเรามันร้อนแต่เขาหนาวอย่างเงี้ยจนแบบว่าตอนเนี้ยคือต้องแยกห้องกันนอนอะทุกคนพยายามจะไม่แยกนะมันการแยกห้องกันนอนนี่มันไม่ดีนะทุกคนนะมันไม่ดีแต่ว่าเราร้อนนี่แหละวัยทองนี่เป็นวัยอะไรที่แบบเอาใจยากมากเลยพี่แอนดี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรเปิดหน้าต่างได้เปิดมากๆแล้วเธอก็ไม่สบายอีกจริงไหมจอยผัดไอ้นี่ผัดไส้จะทำปอเปี๊ยะเอาไปฝากเพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนเป็นครูอะทุกคนเขาไม่กินเนื้อสัตว์ส่วนใหญ่อะครูที่โรงเรียนจอยเขาไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์กันเขาจะกินพวกมังสวิรัติอะจอยก็เลยทำปอเปี๊ยะแล้วจอยก็อยากจะกินปอเปี๊ยะแบบไม่ใส่เนื้อนะไม่ใส่เนื้อเนี่ยไม่ใส่เนื้อหมูไม่ใส่เนื้อไก่ไม่ใส่กุ้งทำแบบว่าแครอทกับไอ้กะหล่ำปีเครื่องปรุงก็ใส่แค่เกลือทุกคนแล้วก็กระเทียมผงโรยน้ำตาลนิดนึงแค่นั้นแหละน้ำมันหอยไอ้ซีอิ๊วขาวไม่ใส่ทำประมาณนี้อันนี้ที่ทำนี่คือว่าให้ความร้อนเขาออกนั่นกระเด็นอีก <laughs> เศษมันกระเด็นให้ความร้อนเขาออกจากเนื้อจากไอ้ที่เราผัดจอยไม่ได้ผัดให้สุกมากนะเพราะว่าจอยกลัวเป็นน้ำผัดพอประมาณให้ผักมันยุบต้มผักด้วยเนี่ยต้มผักกินกับข้าวเพราะว่าจอยทำน้ำพริกเห็ดใช่ไหมล่ะมีน้ำพริกเห็ดแต่วันนี้ก็จะมีเพื่อนที่รู้ใจมากินด้วยนะคะชวนเพื่อนมากินด้วยวันนี้กินคนเดียวก็ไม่อร่อยหรอกทุกคนเอ้ยเราจะเอาไอ้แกงหน่อไม้ดองซี่โครงไก่ออกมาจากช่องแช่แข็งต้องหาเพื่อนกินถ้าไม่หาเพื่อนกินก็จะไม่หมดมันก็จะอยู่แต่ในตู้เย็นอยู่อย่างนั้นตลอดอ่ะเพราะจะให้จอยกินคนเดียวจอยมันก็ไม่แซ่บอ่ะเพื่อนๆเอาง่ายๆเถอะมันไม่แซ่บต้องหาเพื่อนกินแล้วก็จะไปได้ไปออกไปทำงานอีก ไปออกไปทำงาน ทำงานทำการ หาเงินมาซื้อกับข้าวกิน <laughs> หาเงินมาซื้อ มาปรนเปรอความสุขของจอยในการกิน เพื่อนๆจอยชอบกินนะ เห็นจอยสั่งซื้อนู่นซื้อนี่จอยเป็นคนชอบกิน เสื้อผ้าจอยอะไรก็ได้อะทุกคน ซื้อมือสองก็ได้เสื้อผ้า ของกินสำคัญแล้วลูกผัวได้กินด้วยไง ซื้อเสื้อผ้ามาผัวก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้ากับเราเนาะ จอยก็เลยไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าเท่าไหร่ไอ้ใหม่ๆแบบเป็นในห้างอะจอยไม่ค่อยซื้อหรอก ถ้าซื้อก็ซื้อของมือสอง แล้วเมื่อวานนี้ก็ ไอ้นี่ พาเพื่อนไปซื้อฟักทอง เพื่อนก็อุดหนุน อุดหนุนไอ้นี่ ไอ้หน่อไม้ไปหกถุงนู่น ขอบคุณมากๆนะเพื่อนนะ ถ้าดูคลิปนี้เราขอบคุณมากๆที่อุดหนุนหน่อไม้เรา นางอุดหนุนไปตั้งหกถุงด้วยเพื่อนๆ ขายได้อยู่ แล้วก็มีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งของจอยอ่ะ ก็เอาไปสามห่อ แต่จอยไม่ส่งไปรษณีย์ไงทุกคน จอยขี้เกียจไปไปรษณีย์ จอยเป็นคนที่ไม่ชอบไปไปรษณีย์อ่ะ มารับเอาที่บ้านได้ แบ่งขายด้วย เอาไว้กินด้วยอย่างเงี้ยจ้ะ ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็เอาไว้กินอ่ะ มันอยู่ได้นานเนาะ หน่อไม้ดองอ่ะทุกคน หน่อไม้ดอง <laughs> เอาใหญ่ หน่อไม้เผา เออ ไปใหญ่สมอง ขอโทษขออภัยเด้อ เดี๋ยวจะเอามาให้ดู เออ หน่อไม้ดอง สงสัยจะแกงหน่อไม้ดองเลยติดปากหน่อไม้ดองทุกคนอ่ะ หน่อไม้เผานี่ นี่ เห็นไหม สองแพ็คนี่ 11 ปอนด์นะคะ เนี่ย สองแพ็คนี่ 11 ปอนด์ แพ็คละ 5 ปอนด์ 50 อันนี้ก็ 11 ปอนด์ นี่ก็ 11 ปอนด์ เพื่อนจะเหมาไปอยู่เมื่อวานนะ เหลือ คือขายไม่ได้มันเหลือจอยก็เอาไว้กินทุกคนนะ เนี่ย มันอยู่ได้นาน จอยก็ขายแบ่งปันเพื่อนฝูง อันไหนมันอร่อยอย่างเงี้ยก็เอามาแบ่งปันแบบขายอ่ะ ใครชิงซื้อก็ขาย ใครไม่ซื้อจอยก็เก็บเอาไว้กินเองได้เนาะ มันไม่ได้เสีย ขนาดอยู่บ้านนอกเราอยู่ได้เป็นปีอยู่ มันอ่อนๆ ที่ชอบคือว่าไอ้ตรงเนี้ยมันอ่อนมากทุกคนเนี่ยอ่อนนะ ทีแรกจอยก็นึกว่าจะแข็งที่ไหน โอ้ยอ่อน เพื่อนติดใจ เพื่อนบอกว่าฉันก็คิดว่ามันจะแข็งๆเหมือนตามร้านจีนไอ้ตรงท้ายๆอย่างเงี้ย เพื่อนจอยว่าเนาะ นางก็เลยสั่งกับจอยให้จอยเอาไว้ให้นางนะ นี่ ตรงเนี้ยอ่อน บางอันก็มีสี่หน่อ หน่อเล็กก็สี่หน่อ หน่อใหญ่ก็สามหน่อ จอยเลือกให้กับเพื่อน ให้เพื่อนจอยไปหน่ออย่างอ่อนๆ อย่างเงี้ย เมื่อวาน คนซื้อต้องได้กินดีกว่าคนขายนะคะ จะต้องเลือกหน่อที่อ่อนที่สุดให้เขา เขาไม่ได้บอกเราหรอก แต่เราอะเลือกให้เองไง จอยว่าจะสั่งพี่เขามาอีกอยู่ เผื่อเพื่อนๆ มาซื้อกินอย่างเงี้ย เราก็ซื้อมาเนาะ แล้วก็มาขายต่ออย่างเงี้ย ได้กำไร 50 พีก็เอา ขนาดยังไม่ได้รวมค่าที่ว่าขนส่งที่ว่าจ่ายค่าส่งพี่เขาตอนซื้อนะเนี่ย เดี๋ยวค่าขนส่งมันเพิ่มขึ้นก็จะชาร์จเพิ่มขึ้นอยู่ ของอร่อยมันก็ต้องแพงกันเพื่อนๆ จะมากินแบบถูกๆ ไม่มีหรอก ถ้ากินถูกๆ ก็ไปซื้อร้านจีนอะ มันอร่อยไหมล่ะร้านจีนอะ ราคาถุงละ 2 ปอนด์ 99 4 ปอนด์ 99 ก็ไม่ต่างอะไรกันเลย แต่ว่ากินของร้านจีนอะนะ กินได้แต่ข้างบน ไอ้ข้างล่างนี้นะ แข็ง แถมรสชาติออกเปรี้ยวๆ ด้วย ขนาดหน่อไม้เผาเขาอะ อันนี้มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แบบเปรี้ยวเด้ มันออกขม หวาน กรอบ ได้กลิ่นเผาของหน่อไม้ทุกคนนะ ได้กลิ่นเผาแล้วเขาก็เอาไปต้ม เอาไปนึ่งอะไรของเขาแล้วแต่ ตามแต่ละหมู่บ้านเขาทำ เขาทำไม่เหมือนกันเนาะ ได้เก็บไว้นานๆ นี่แหละ บ้านเราเนี่ย เมืองไทยเราเนี่ย สุดยอดในการถนอมอาหารทุกคน แม่จอยเขาก็ทำอย่างนี้แหละ ถ้าเขาไม่เอามาเผาไฟแล้วก็เอาไปนึ่ง แล้วก็ใส่ถุงห้อยอย่างเงี้ย เขาก็เอามาเสี้ยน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  ฝานฝานบางๆ ทำหน่อไม้ส้ม สับๆ ทำหน่อไม้ส้ม ดองไว้กินข้ามปี มันต้องรู้จักวิธีการทำสิ นี่แหละจอยก็แบ่งขาย ขายได้เอาเงินมาไว้ซื้ออย่างอื่นด้วย เพื่อนอยากจะกินของอร่อยก็มาสั่งกับจอยอย่างเงี้ย มันดีอยู่นะ ต้องขายได้เท่าไหร่ละ เมื่อวานหกถุง วันก่อนสามถุง เก้าถุงแล้วนู่นนะ ขายได้อะ ขายได้ตั้งเก้าถุงแล้วทุกคน ดีจะตาย ใครอยู่ใกล้ๆ ก็ขับรถมาซื้อจอยอุดหนุนได้ ไม่เป็นไร แกงหน่อไม้เนี่ย ไม่รู้รสชาติยังไง แล้วต้องให้เพื่อนจอยชิม ให้คู่หูจอยชิม จอย ปากจอยไม่ค่อยรับรสชาติ เป็นโรคอะไรหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่ได้รับรสชาตินานละ เป็นโรคอะไร เป็นอะไรก็เป็นไปเถอะ เกิดมานานแล้ว จริงๆ เกิดมานานละ รสชาติแล้วก็ปล่อยมัน แล้วให้คนมากินชิมเอา ขนาดส้มตำวันไปบ้านพี่ทรายอะนะ ไปบ้านพี่ทรายแล้วก็ไปไอ้คอสโก้อะนะ ที่จะไปได้ไอ้ทุเรียนกวนมา ได้ทองม้วนมา ได้มะขามแก้วมา แล้วก็ได้ขนุนมา แล้วเค้กมาให้พี่แอนดี้อะ ขนาดส้มตำอะ จอยยังไม่รู้รสชาติเลย ไม่รู้จะได้รสชาติอะไร มันเกี่ยวกับวัยทองหรือเปล่า ถ้าลิ้นไม่ได้รับรสชาติเนี่ยทุกคน อันนี้ตอนนี้คือเกิดอะไรขึ้นในร่างกายก็โทษวัยทอง ฮอร์โมนวัยทอง วัยฮอร์โมนอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือโทษมันอย่างเดียว <laughs> แล้วสะใจมากรู้สึกในตี จนครูเขาบอกว่าตอนนี้ <laughs> คุยกับครูที่โรงเรียนเนาะ เพื่อนครูผู้ชายครูผู้หญิงเนาะ ครูบอกว่าเธอเป็นไง โอ้ ฉันรู้สึกฉันไม่ดี ฮอร์โมนฉันมันสวิงอะตอนเนี้ย เออนะ ฮอร์โมนที่ไม่ มันสวิงเข้าวัยทอง เออ ตอนนี้เธอโทษแต่ฮอร์โมนเหรอ อะไรเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเธอ เธอก็โทษกับแต่ฮอร์โมนเหรอ โทษมันไว้ก่อน วัยทองเงี้ย ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงในร่างกายเงี้ย โทษไว้ก่อน <laughs> โทษวัยทอง ครูผู้ชายก็ทันด้วยนะ สนิทกันอยู่กับครูคนเนี้ย แล้วก็ครูผู้หญิงด้วยกันก็วัยทองเหมือนกันเนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้นะ พวกเราเป็นผู้หญิงอะ เราจะโทษแต่วัยทอง โทษมันไว้ก่อนแหละ โทษอะไรอย่างอื่นแล้ว วัยทองนี่แหละ ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงเงี้ย วัยทอง บางทีเราอาละวาดผัวเนาะ โดยที่แบบวัยทองแหละ เออ ไม่ต้องไปโทษมันหรอก มันเพราะมันนี่แหละเนาะ เกลียดขี้หน้าผัวโดยไร้สาเหตุเนาะ ทีนี้พออารมณ์ดีขึ้นมา เราก็จะพูดกับผัวอย่างนี้นะ เธอต้องเข้าใจนะว่าฮอร์โมนของวัยทองของฉันเนี่ย <laughs> มันทำสวิงอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวผีเข้าผีออกเงี้ย เธอต้องเข้าใจนะแอนดี้นะ อย่างเงี้ย แอนดี้ yeah yeah your hormone swing yeah นะ อยู่ <laughs> ที่ไหนได้สันดานตัวเองล้วนๆน่ะเนาะ สันดานนิสัยตัวเองล้วนๆนะ โทษวัยทองวัยทองนะ มันโทษมันจริงๆนะ มันสวิงจริงๆ นั่งอยู่ดีก็ร้องไห้ฮือฮือกือกือ เหมือนคนจะแบบโลกใบนี้จะถล่มทลายอยู่ ไม่ให้โทษได้ได้ไงอะ โทษมันแหละ วัยทองนี่แหละ แล้วทุกคน มาวันนี้ก็มาบอกข่าวดีว่าขายหน่อไม้ได้แล้ว เออ แล้วก็มาบอกข่าวด้วยว่าแยกห้องนอนกับสามี <laughs> เรื่องไร้สาระมาเล่าให้เขาฟังอีกอะ ขอบคุณมากๆ ทุกคน ยังไงจอยขอตัวก่อนจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน